ขอน้อมน้อม แด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า กราบนมัสการหลวงพ่อวิละศิลโชโต กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูป ขอเจริญธรรมไปยังคุณแม่ชีแม่ชีพราหมณ์ และญาติธรรมทุกๆท่านนะครับที่กำลังติดตามรับฟัง สถานีวิทยุเสียงธรรมพุทธสมาคม เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่จุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สื่อสร้างสรรค์การเรียนรู้การศึกษา การปฏิบัติและการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ทำการออกอากาศจากวัดป่าบ้านสร้างขุย อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนคร ญาติธรรมที่กำลังติดตามรับฟังอยู่ในขณะนี้ ก็สามารถที่จะแจ้งผลการรับฟังจะแสดงความคิดเห็น นะครับหรือว่าจะสนทนา กับผู้ดำเนินรายการก็สามารถที่จะโทรมาที่ศูนย์ สี่ สอง เจ็ด สาม สี่ สี่ ห้า เจ็ด นะครับรายการนี้ก็คือรายการ ธรรมะกับชีวิต ดำเนินรายการโดยกระผม ดาบตำรวจนะโม รายการนี้ก็จะมาพบกับทุกท่านเป็นประจำ นะตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันพฤหัสบดี ช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที ถึง สิบเก้านาฬิกา มาพบกันวันนี้ก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนะครับ สองพัน ห้าร้อยห้าสิบแปด ก็มาพูดคุยกันเหมือนเดิมนะครับเรื่องเก่า พูดอยู่นี่แหละ ไม่ได้ไม่เสียอยู่นี่แหละ กับอะไรนะครับกับสรรพสิ่ง หัวใจมันบอกอย่างนี้ หัวใจมันบอกอย่างนี้ มันบอกว่าไม่ได้ไม่เสียกับอะไรทั้งสิ้น มันก็เลยพูดอย่างนี้ หรือใครมี ได้มีเสียกับอะไร ผิดหมดหน่อย ได้เสียไปกับอารมณ์ ไม่ได้เสียไปกับสัตว์บุคคลเราเขาอะไรเนี่ยมันผิดหมดนะครับ เช็คดูดีๆครับได้เสียไปกับอะไร ไม่ได้ไม่เสียนะ ได้เสียไปกับคำว่าด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์ก็ได้เสียไปกับกับคำว่าด็อกเตอร์ นายพันก็ได้เสียไปกับนายพัน นายพลก็ได้เสียไปกับนายพล มีได้มีเสียไปกับ ยศถาบรรดาศักดิ์กัน และอื่นๆอีกมากมาย หัวโขนนะครับเขาเรียกว่าหัวโขน เขาเรียกว่าหัวโขน เขาเรียกว่าของสมมุติ ถ้าเราได้เสียไปกับของสมมุติเนี่ย มันใช่ไหม มันสมควร หรือไม่นะครับที่เราจะ ได้เสียไปกับของสมมุติ มันสมควรไหม เป็นคำถามให้คิด จะบอกให้นะครับถ้าเราไม่ได้เสียไปกับของสมมุติ เราก็จะวิมุตติ เออไม่ยากเลย ไม่ได้ ไม่ได้ไม่เสียไปกับของสมมุติเราก็จะวิมุตติเออเห็นไม่ยากการวิมุตตินี่ก็ไม่ยาก ไม่ถึงการปฏิบัตินี่ไม่ยาก นะก็แค่ไม่ได้เสียไปกับ ของสมมุติ เออของสมมุติ ได้เสียของสมมุติคืออะไร รู้จักของสมมุติไหมครับ สมมุตินี่แหละ สมมุติเป็นพ่อเป็นแม่นี่แหละ เป็นลูกนี่แหละ อืมเป็นหลาน เป็นเพื่อนนะครับเป็น ในสิบ ในพลในพัน มันเป็นด็อกเตอร์นี่แหละ เป็นเราเนี่ยเป็นเขาเนี่ย เป็นที่ พูดออกมานั่นแหละเป็นหมูหมากาไก่อะไรแหละ เป็นทุกอย่าง จะบอกว่าสรรพสิ่งเป็นของสมมุติก็ได้ อะไรเป็นตัวเป็นตนเป็นเรื่องเวลานั่นแหละของสมมุติทั้งหมด เป็นของสมมุติทั้งหมด ไม่เล่นไม่ยากนะเล่นไม่ยาก เล่นวิมุตติเนี่ยเล่นไม่ยาก แค่รู้ทันของสมมุตินะ มันก็จะเข้าสู่การวิมุตติได้ เป็นหนทาง ก็มาเรียนรู้แค่ว่าอะไรเป็นของสมมุติ แล้วก็อย่าไป หลงอย่าไป ว่าเป็นจริงเป็นจัง นี่นะ เปรียบดังเขา เล่นหมอลำนะเล่นหมอลำใช่ไหมครับเขาสมมุติเป็น พระเอกนางเอกเป็นตัวร้ายนะครับเป็น เป็นพ่อเป็นแม่เป็นอะไรนี่แหละตัวโกง เป็นเพื่อนพระเอกอะไรพวกนี้มันเป็นของสมมุตินะครับตัวเขาก็ไม่ได้เป็นจริง พอหกทุ่มปุ๊บเขาก็เล่นหมอลำเรื่องต่อก่อน พอสอดแจ้งมาเขาก็เลิกนะครับ เขาก็ไม่ได้เรียกกันเป็น เป็นเป็นพระเอกเป็นนางเอกอะไร สองคนนั้นก็ไม่ได้แต่งงานกันจริงๆก็แค่ในเรื่องนะครับพอออก พอตอนสว่างมา เขาก็แยกย้ายกันใช่ไหม ก็อยู่วงเดียวกันนั่นแหละแต่ก็ไม่ได้ เรียกกันเหมือนในบนเวที ก็ ไปบ้าน ไปเล่นที่ใหม่นะครับเขาก็สมมติกันใหม่ เขาไม่ยึดนะเขาไม่ยึด บางทีเขาด่ากันบน บนเวทีนะครับ เขาด่ากันนะแต่เขาก็ไม่ ไม่เห็นเป็นจริงอะนะ เห็นไหมครับเขาด่ากัน เขาว่าให้กันนะครับ รุนแรงนะครับ คนดูน้ำตาไหลเลยนะครับ เวลานางเอกโดนโดนตีนะครับไม่ได้ตีจริงหรอกเอาผ้าขาวม้าฟาดลงข้างๆคนดูเนี่ยน้ำตาไหล ร้องไห้นะครับ เวลาเขาลำ เขาสนุกช่วงตลกเราก็ตลกหัวเราะไป ใช่ไหมครับสมมติ นั่นแหละ นี่ยกตัวอย่างว่าสมมติ ไอ้เราเป็นอยู่เนี่ยนะลักษณะเดียวกันแหละครับกับละคร กับหมอลำแสดงนะเดียวกัน นะ จริงๆนะ เออจริงๆละคร เราเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยก็ละครน่ะแหละ ก็เล่นให้มันสมบทบาทหน่อย หรือก็เล่นสมบทบาทหน่อย มีคนดูอยู่คนดูจะได้ อิน <laughs> เล่นสมบทบาทหน่อยเป็นเป็นพ่อใช่ไหม เป็นพ่อก็ดูแลลูกกันนะ อืมเป็นแม่ก็ดูแลลูกกันนะส่งเสียเล่าเรียนนั่นแหละ เท่าที่ทำได้นั่นแหละ มีพ่อมีแม่ก็ดูแลพ่อแม่นั่นแหละ แต่อย่าอย่าอย่าเห็นเป็นเรื่องเป็นราวเป็นจริงเป็นอย่างนะ เป็นนายพลนายพันก็ก็ ก็ว่าไปตามนายพลนายพันนั่นแหละ เป็นนายกก็ว่าไปตามนายกนั่นแหละ เป็นรัฐมนตรีเป็นสสเป็นสจเป็น ทหารตำรวจอะไรเนี่ยก็ว่ากันไปอย่างนั้นแหละ ว่าไปกันไปตามอำนาจหน้าที่ ก็ก็เหมือนกับเรา เล่นละครนั่นแหละถ้าจะบอก อืมเล่นไปนะครับ ไม่ยึดนะไม่ยึดเล่น เล่นไปตามบทบาทอ่าผมผมก็เล่นไปตามบทบาทผม อืมเป็น เป็นดาบนะโมนี่วะก็ ก็เล่นตามบทบาทนะครับก็ถึงเวลาก็ มานั่งนั่งพูด อืมนะครับเล่นเล่นไปตามบทบาท เนี่ย ก็เล่นเท่าที่เล่นได้นะก็พูดเท่าที่พูดได้ อ่าก็พูดได้ พูดได้ ถึงเวลาผมก็ มาจัดรายการตามบทบาท หมดเหตุปัจจัยผมก็เลิก จนไปตาม ไม่ได้มายึด ไม่ได้จัดก็ไม่เป็นไรก็คือมันเป็นมันเป็นเขาเรียกว่าสมมติเลยครับไม่ไม่ได้เป็นจริงเป็นยังกับ กับการจัดรายการ นะไม่ใช่ว่าไม่จัดไม่ได้อืม อย่างนู้นอย่างนี้ไม่ไม่หรอกไม่ คือต้องจัดให้ได้อะไรพวกนี้ ต้องให้มันเป็นอย่างนั้นต้องให้มันเป็นอย่างนี้ ผมก็เล่นละคร เต็มที่เท่าที่ผมทำได้ ผมเป็นตำรวจผมก็เล่นละครของผม เต็มที่ผมเป็นพ่อ ผมมีลูกผมก็เล่นไปตาม บทพ่อ เท่าที่ผมทำได้ เล่นเล่นเท่าที่ทำได้ คือไม่ยึดหรอก ไม่รู้จะยึดไปทำไม ยึดแล้วมันก็ช้ำใจเฉย ไม่มีเลยที่เราจะไม่พลากจากกัน แม้กระทั่งอารมณ์นะครับยึดอารมณ์นะครับมาจัดรายการดีใจนะครับ ดีใจที่จะจัดรายการนะครับสวรรค์ แต่ อาการดีใจก็ไปเห็นมันอยู่มันก็ไม่เที่ยงมันก็ วิแวบมันก็หายไป มันก็เอาไม่ได้นะมันมันเหนื่อยนะ ไล่คว้าอารมณ์มันเหนื่อยมันเหนื่อย มันมันจะไปคว้าน้ำเหลว ไปคว้าลมครับดูเหมือนเย็นนะครับคว้าลมแต่มันไม่ได้อะไร ถ้าผมมาคว้า เขาอารมณ์มาชื่นเหมือนดีใจที่จัดรายงาน ดีใจที่ หลวงพ่อชม ดีใจที่คนอื่นเขาสรรเสริญ มัน อืมเหนื่อยเหนื่อย มันเหนื่อยนะ มันเบื่อเบื่อมากกว่าเบื่อ มันเป็นอารมณ์นะครับเบื่อ มันเบื่อ ไม่รู้จะเอามาทำไม เอามาทำไมมันมัน มันอยู่เฉยๆดีกว่า เราไม่ต้องหิวอารมณ์ดีกว่าเราไม่ต้องกินอารมณ์ดีกว่าอยู่เฉยๆ เหมือน เหมือนคนที่ไม่หิวข้าวแหละ ไม่หิวข้าวก็นั่งเฉย แต่คนหิวก็ หิวแล้วก็กินกินอร่อยอร่อยอร่อยนะ อ่า อร่อยอร่อยอร่อยก็ใช่ แต่คนไม่หิวมัน ไม่มีภาระนะครับไม่มีภาระ ไม่ไม่ไม่ต้องเคี้ยวนะไม่ต้องกิน ไม่มีภาระ ยกตัวอย่างคนไม่หิวอารมณ์เหมือนกันถ้าคนไม่หิวมันก็ ก็ไม่มีภาระนะเออไม่มีภาระ มัน ไม่มีภาระ คือมันไม่ ไม่ไปซ่องเสพอะไร ไม่ต้องไปซ่องเสพ ไม่ต้องรอว่าจะได้ไหมนะ ที่เขาจะชมไหมนะ มันไม่ต้องนะมัน มัน มันไม่ไม่ซ่องที่จ้องที่ไปเสพอะไรนะมันก็ มันก็ใครจะชมหรือใครจะไม่ชมหรือใครจะ ด่าจะว่าอะไรมันมันก็ รู้อยู่นะรู้อยู่แต่มัน มันเท่าเดิมนะ คนด่ากับคน คนชมอะไรมัน มันเท่าเก่า คนด่าก็เป็น สภาวธรรม คนชมก็เป็นสภาวธรรม ตัวเราอย่าได้เอียงเอียงซ้ายเอียงขวาอะไร เอียงซ้ายเอียงขวาเดี๋ยวมันมันจะหล่น แน่แน่วนะครับแน่แน่วใน ในความไม่ ไม่อยากได้อะไรมาสนองอารมณ์แน่แน่ว ไม่ไม่เรียกร้องอะไรอ่ะไม่เรียกร้อง ไงก็ได้ยังไงก็ได้อืมไงก็ได้ ไม่ไม่เรียกร้องไม่เรียกร้อง เนี่ยอะไรก็ได้ อะไรก็ได้ อะไรก็ได้ แต่เราแต่เราจะรู้จักว่ามันควรยังไงนะ เออเท่าเท่าที่ทำได้ที่ดีที่สุด อ่าเท่าที่ทำได้ที่ดีที่สุดตรงนั้น นะตรงนั้นเท่าที่เราทำได้ที่ดีที่สุดเหมือนผมกำลังพูดนี่ อ่าเท่าที่ผมพูดได้ที่ดีที่สุดของผมละ อ่าเท่าที่ผมพูดได้ที่ดีที่สุด เลี้ยงลูก ผมก็ เท่าที่ผมทำได้ที่ดีที่สุดของผมแหละ แต่ผมจะไม่ไปมีปัญหานะไม่มีเครียด การพูดเหมือนกันนะนั่งพูดธรรมะ ผมก็พูด เท่าที่ทำได้ที่ดีที่สุด ไม่มีปัญหากับคำพูด คือมันมันทำดีแล้ว มันไม่ คือไม่ไม่ไม่มีมีปัญหากับกับตรงนี้ กับใครก็เหมือนกันนะครับ กับใครๆนะครับเราพูดออกไป มันจะมันจะไปมีผลกับทุกอย่างเลยนะ เราจะพูดกับผู้บังคับบัญชา พูดกับผู้ใต้บังคับบัญชาพูดกับ ภรรยาพูดกับสามีพูดกับลูกพูดกับใครๆเนี่ยมัน เรามีหลักเงี้ยนะครับหลัก หลักไม่ได้ไม่เสียหลัก หลักตรง ปล่อยวางนะ หลักทำนี้ดีที่สุด โดยไม่ร้อนนะ มัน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 สบายนะ คือมันมันเอาอะไรไม่ได้อยู่แล้วมันเอาอะไรไม่ได้นะครับ มองตรงว่า เรากำลังสมมติอยู่ ขณะที่เรากำลังเล่น หมอลำอยู่บนเวทีเนี่ย บทเราด่าด่าด่านางเอกเนี่ยเราเป็น เราเป็นพ่อพ่อนางเอกเราด่า เราตีนะผมนึกเห็นภาพ ตี ที่ลูกลูกมัน ไม่รักดีนะครับตี มันเป็นบทนะแล้วก็ต้องเล่นไปตามบท อ่ามันเล่นไปตามบท ไม่ยึดนี่นะครับเขายึดไหมนั่น ถ้ายึดนี่เสร็จนะครับนางเอกลูกกำปั้นฟาด พ่อทันทีมาตีกันได้ยังไงนะ เออใช่ไหมแต่มันเป็น แต่มันเป็นละครเป็นเป็นหมอลำ เออในละครเหมือนกันนะละครก็เหมือนกันเห็นไหมครับ โอ้โหนะครับ ถ้าละครเป็นจริงป่านนี้ดาราคงฆ่ากันหมดแล้วครับ มีการด่ามีการ แทงกันนะ เออมีการไล่ยิงกัน เราก็ลุ้นไปตามมันเหมือนจริงนะ อืมเหมือนจริง ใช่ไหมครับนางเอก นางร้ายร้ายได้ใจนะครับพอไป พอไปตลาด แม่ค้าจะเอาทุเรียน เฟี้ยง <laughs> เปลือกทุเรียนเฟี้ยง นางร้ายไหมครับคือมันอินนะครับ เราเหมือนกันนะครับเราก็มันเล่นละครเนี่ยแหละครับนึกถึงเออ มีหน้าที่อะไรจ๊ะนะครับเขาเรียก มีหน้าที่อะไร มีหน้าที่ เป็นพ่อดูแลลูกเออหน้าที่หน้าที่หน้าที่ทำไปตามหน้าที่ มีหน้าที่อะไรมีหน้าที่มานั่งพูดธรรมะก็มาเนี่ยพูด อืมมีหน้าที่เป็น เจ้าที่ธุรการนะก็ทำหน้าที่นะอยู่สถานีเป็นธุรการก็นั่งทำงาน ไม่เพ้อไม่บ่นนะครับ ใครใช้มาก็ทำไปทำได้ก็ทำไป ไม่เครียดไม่มาบ่นว่าเอ้ยทำไมใช้แต่เราทำไมอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ ทำไปนะครับใครไม่ทำก็ไม่ได้ว่าเราก็ทำหน้าที่เรา หน้าที่เรา ทำมันว่างๆคนอื่น อยากบอกเรา อยากใช้เราหน้าที่อื่นทำได้เราก็ทำเนี่ย นอกเหนือหน้าที่ก็ทำไป ไม่เกี่ยงว่าไม่ทำหรอกอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ว่า ถ้าเรา ทำไม่ไหวแล้วก็ว่าเราทำไม่ไหว เอาเราทำได้เราก็ทำไปนะครับ แหม มันสบายจริงๆนะครับ เอาธรรมะเนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยมันสบายนะครับ มันสบายมันมันลื่นไหล นะมันลื่นไหลมัน นำไปใช้กันบ่อยๆนะ อืมธรรมะพระนิพพานเนี่ย มัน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 ใช้ได้เลยนะมันสุดยอด จะบอกว่ามันสุดยอดจริงๆมันสามารถตอบโจทย์นะตอบโจทย์ทุกอย่างได้ปัญหาชีวิตปัญหาอะไรต่างๆนานา กระจอกมากนะครับ อ่านำไปใช้ได้ทุกสภาวะ การนะครับนำไปใช้เลยครับ ปล่อยวาง เริ่มค่อยๆฝึกไปนะครับตอนแรกเราก็ไม่เข้าใจหรอก อ่าฝึกไปนะครับฝึกไป เล็กๆน้อยๆ ฟังเทศน์ สมมติฟังเทศน์หลวงพ่อหนึ่งกันเนี่ย ชั่วโมงหนึ่งอ่าชั่วโมงหนึ่งหรือสองชั่วโมง เราอาจจะจับประเด็นได้อยู่หนึ่งประเด็นนะ ไอ้ส่วนที่หลวงพ่อพูด บางส่วนที่เรายังไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรเราก็เอาในส่วนที่ เข้าใจไปจับประเด็นก่อนเอาไปฝึก ที่ท่านเล่าให้ฟังเนี่ยเอาไปฝึก ในบางส่วนที่เราจะฝึกเนี่ยอย่างท่านบอกว่า พิจารณา พิจารณาแม่ ท่านเอาแม่พิจารณาอยู่ตรงหน้าแม่เป็นแม่จริงๆไหม เออเป็นก้อนตะปุ่มตะปั๊ม อ้าวเราก็ทำบ้าง เราก็เอาแม่มาพิจารณาเหมือนกันมันเป็นแม่จริงไหมเนี่ย เราก็ทำได้ท่านบอกอยู่ หรือท่านบอกให้พิจารณาซากศพ พิจารณาความตาย ทำหรือยัง ทำบ่อยๆนะไม่ใช่ทำครั้งเดียว เห็นไหมพระพุทธองค์บอกพระอานนท์ ถามพระอานนท์ว่าพิจารณาความตายเท่าไหร่นะ กี่ครั้งไม่รู้ผมก็ลืมแล้ว พระอานนท์ตอบ พระพุทธองค์บอกว่ายังไม่พอ ต้องตลอด ความตาย ต้องระลึกถึงตลอด นึกถึงความตายมันสบายนะ มันมันสบายนึกถึงบ่อยๆครับ ไม่ต้องไปบอกใคร ไม่ต้องไปบอกให้ใคร มานึกแทนเรา <laughs> เรานึกเอง นึกถึงความตายอืมเดี๋ยวเราก็ตายแล้วนะ เอออีกห้าสิบปีเราคงจะตาย คงไม่มีเราแล้ว อีกสิบปีนะ เจ้าเข้ามาก็ ปีนึง เราเราจะตาย ตายภายในเดือนนี้แหละอืมภายในสัปดาห์นี้ ภายในพรุ่งนี้แหละนอนหลับนี่ก็ไม่ตื่นแล้วนั่น ภาวนาไปโอ้ ขณะที่นอนลงไปนอนไปกับความตาย นอนว่าเราตาย โอ้มัน มันหลับได้สนิทดีนะ มันมันได้การหลับที่สนิทนะครับเราจะได้พลังตื่นเช้ามาเราจะ คือมัน หัวใจที่มันสงบอะครับมันหลับด้วยความสงบ ตื่นเช้ามันก็จะมีแรงเนาะ อืมมีแรงได้ ตื่นเช้ามามันก็ คือตอนขณะที่เรา หลับเราภาวนาหลับตื่นเช้ามามันก็จะภาวนาต่อนะ เป็นมันเป็นเองของมันเพราะมันมันต่อเนื่อง หัวใจมันมันสงบยาว เมื่อก่อนผมไม่ฉลาดนะครับผมก็ ขณะที่นอนผมก็คิดฟุ้งซ่านนะครับคิดถึงอนาคตอนาคต คิดถึงลูกคิดถึงอันนั้นคิดถึงอันนี้คิดถึงเมื่อเมื่อจะรวยเมื่อไหร่คิดถึงจะสร้างบ้านแบบไหน คิดวุ่นวายไป ตื่นเช้ามามันก็คิดอันเก่าล่ะ เพราะว่ามันมันต่อเนื่อง ที่นี่มามาคิดใหม่คิดถึงความตาย บางทีก็ว่าตัวเองนอนอยู่ในโลงศพอืม มันต้องปฏิบัตินะฟังเฉยๆมัน ถ้าฟังผมเฉยๆเนี่ยมันมัน มันเหมือนกับผมกำลังอธิบายมะม่วง นะลูกหนึ่งให้ท่านฟังนะเนี่ย มันเหมือนกับผมอธิบายมะม่วงลูกหนึ่งให้ท่านฟัง ผมอธิบายทั้งทั้งปีทั้งชาตินะทั้งชาติเลยนะ อืมท่านก็ไม่สามารถที่จะรู้รสชาติมะม่วงได้ จนกว่าท่านได้จะได้กิน นะจนกว่าท่านได้กิน ท่านจะไม่เข้าใจความตาย จนกว่าท่านจะได้ภาวนาความตาย มันรู้รู้กันทุกคนเราต้องตายแต่มันจะไม่เข้าใจในจุดตรงนั้นอย่างแท้ๆอธิบายลงไปอธิบายมะม่วง ไม่ไม่ได้กินมันก็งงอยู่แล้วเนี่ยลองพิจารณาความตาย พิจารณาซากศพ พิจารณาอสุภะเนี่ยนะ หรือพิจารณาของไม่เที่ยง ไม่แน่นอน อันดีใจเมื่อวานนี้ก็หายไปแล้วนี่นะ อันชาวกรุงศรีอยุธยาก็ไม่รู้ไปไหนกันหมดนี่นะ อืมเมื่อก่อน ก็ไม่มีเราอย่างนี้นะ เออ ร้อยปีที่แล้วไม่มีเรา อีกร้อยปีข้างหน้าก็ไม่มีเรานั่น ช่วงเวลานี้ มันจะหายไปเนี่ย อืมแต่จริงๆมันก็หายไปอยู่ทุกขณะแหละนะครับตอนนี้หายไปหายไป ทุกขณะทุกขณะเห็นไหมนี่หายไปทุกขณะ อย่าว่าแต่ชาติหน้าเลยครับ ขณะนี้ อย่าว่าแต่ชาติที่แล้วเลยนะครับ ขนาดตอนนี้มันก็ยังหายไปเนี่ย นั่น มันมันยึดอะไรไม่ได้ครับมันเป็นของสมมติมันของไม่เที่ยง มันก็เหมือนมีแหละนี่มันเหมือนมีอ่ะเนี่ยมันมันก็ได้ยินเสียงอยู่นี่ผมพูดออกไป ปากผมก็มีอยู่ ก็เป็นตัวผมก็มีอยู่ ก็มีอยู่นี่แหละตามสมมติมันมีอยู่แต่จะมายึดมันไม่ได้นะนี่ มันยึดปากยึดคำพูดยึดตัวยึดตนอะไรไม่ไม่ได้ มันมันมันจะช้ำใจไม่ใช่อะไรหรอก ยึดแล้วมันจะช้ำใจ ช่วงระยะเวลาแสนสั้นนะครับยิ่งมาเห็นนี่ยิ่ง ยิ่งเข้าใจเลยว่ามัน ระยะเวลาแสนสั้นจริงๆมันมันแย่มาก ถ้าเรามายึดมันมันแย่จริง ก็มันไม่ไม่ได้อะไรมันไม่ได้อะไรเราเลยนะ เออ มันเหมือนกับ หมาเห่าเครื่องบินนะครับ เราเปรียบเสมือนหมากำลังเห่าเครื่องบินนะครับ เราก็โวยวายไปกับเครื่องบินเครื่องบินมันไม่รู้มันก็ไปของมันนั่นแหละเราก็เห่านั่นแหละ ร่างกายเราเหมือนกันนะครับ แล้วก็โวยวายกับมันอยู่นั่นแหละกับร่างกายเนี่ย กับกับรูปกับนามเนี่ยก็โวยวายกับมัน ถ้ามันก็ไม่ได้สนใจนะครับรูปมันก็โทรมโทรมไปมันก็ละไป มันก็หมดไปนะนามมันก็ผ่านไปครับ มันแล้วก็เห่ามันอยู่นั่นแหละเห่ามันอยู่แหละมีปัญหามันอยู่นั่นแหละ โวยวายกับหัวงอกนะมันก็ไม่เลิกหัวงอก โวยวายปวดฟันมันก็ไม่ได้เลิกปวดฟัน เออโวยวายกับ ขาที่มันปวด มันก็ได้แต่เห่านะ มันก็ปวดเต็กนะครับ มันก็ไปจากเรานะครับแล้วก็โวยวายนั่นแหละเห่าอยู่นั่นแหละไม่ได้ มันไม่รู้เรื่องกับเราเลยนะครับมันก็ บอกมันอย่าหัวงอกมันก็หัวงอกนี่แหละ อ่าบอกมัน อย่าเสื่อมอย่าเสื่อมมันก็เสื่อมของมันนะ เห็นไหมครับหมาเห่าเครื่องบินเลิกเป็นหมาได้แล้วเนี่ย <laughs> เลิกเป็นหมาเห่าเครื่องบินได้แล้วนะครับ มันมันมันช้ำใจนะมัน คนเป็นคนก็ เจ้าของหมาก็ยืนดูหมาแล้วก็ค้ำนะค้ำค้ำหมา มันจะเห่าทำไมเนี่ย <laughs> พระอริยะท่านเห็นท่านก็เออนะครับท่านก็เห็นแล้วก็ท่านเข้าใจ อืมคนเนาะคน มันก็เป็นไปกับรูปกับนาม กับความไม่เที่ยงเอาดูนะครับดูดีๆดูบ่อยๆไม่มีใครช่วยเราได้นะ ผมเชื่อว่าทุกคนทำได้อยู่แล้ว แต่ไม่มีใครทำเฉยๆไม่ไม่มีคน แต่พวกเราไม่ทำกันเฉยๆคนทำคนฝึกปฏิบัติมันก็จะเห็นไปเรื่อยๆค่อยๆแงะค่อยๆไงไว้นั่นแหละอ่า ตัวเองถูกจริตกับอะไรนะครับ ช่องทางไหน พลิกไปพลิกมาอ่า โอ้ยิ่ง มีสถานีอย่างวัดป่าสร้างขุยเนี่ยมันฟังธรรมะตลอดนะเนี่ย ผมว่ามันประโยชน์ล้วนๆนะเนี่ยผมว่าเมื่อก่อนนี่มันไม่มีนะแบบนี้ที่มัน ล้วนๆอย่างนี้นะ มันหายากเลยนะ มีการ ถามตอบกันด้วยนะครับ มันโอกาสดีของท่านแล้วนะครับ รีบคว้าไว้ รีบฝึกนะพัฒนา หมดเวลาแล้วนะครับก็ต้องขออนุโมทนาญาติธรรมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับฟังรายการมาโดยตลอด ก็ก็ให้ทุกท่านจงมีความเพียร ฝึกฝนประพฤติปฏิบัติธรรมกันไปจนกว่าจะถึงความพ้นทุกข์ได้กันทุกท่านทุกคน เถิดขอเจริญธรรม